สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ cake Gammer กันอีกแล้วนะคะ
กับต้นหอ
กับแมปซ่อนนะคะ
เป็นโค
นะคะ คอนโซลกับใคร
กับ โปเกมอนดีตุนตุนเจครับ
อย่าทำเลยพอแล้ว จะตายแล้ว นั่นไงตายของแตกเลย อ้าวเฮ้ยไปเนี่ยขึ้นมาอยู่ข้างบนเลยอ่ะ
มาลงมาลงมา ลงมาเร็ว ลงมา ลงมาเยอะ เร็วครับลงมาดี
กำลังขุดอยู่
เอาอะ What the fuck มึงเห็นไหมเนี่ย แม่งกัน เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ โอเคค่ะอย่าปิดก่อนค่ะ อ่ะ อย่าช่วยหาเล่นเหมือนเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ
โดยใช้แบนเหมือนเดิม แล้วก็นับสิบเยอะแล้วของในกล่องอยู่ในกล่องที่มีมีรถไฟ เนี่ย เนี่ย
อ๋อ เห็นแล้ว
เอาคอสกับดาบด้วย โอเค เริ่มด้วย นับสิบเยอะ
อ่าฮะ
เริ่มเลย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปแล้วเนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่
อ้าว
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บเดียวแป๊บเดียวได้ไหม
เออ
เอาเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
เริ่มจากหาที่ห้องเล็ก เย้ ไม่มีอ่ะ
อืมอืมอืม
โอ้ย ปึ๊บ ก็จะไปทางนี้แหละ ต้องถือดาบเอาไว้ก่อน กินข้าวไว้ ไม่ใช่ห้องนี้ เอ๊ะ
เห็นแกละ
อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เสียงห้องมาจากไหนวะ นี่เราย้อนกลับมาเนี่ย
เค้กจะกินกูจะกินว่ะ เค้กหยุดก่อน
มันต้องมีสักตรงแหละ
เค้กกินไหม
ไม่
ก๋วยเตี๋ยว กูจะกินว่ะ เค้กกิน น้องกูกินกินไป เดี๋ยวเดี๋ยวกูกินเองแล้วมึงกิน
มันต้องอยู่สักตรงแหละนะ
แต่กูจะไม่กิน
เอ๊ะ
ไม่กิน อืม
เบื่อแล้วเว้ย เอ๊ะ ทำไมมันหลาลาจังเลยวะเนี่ย หายไปไหนอะเนี่ย
มันมาแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ไม่เจอหรอกพี่เจ๊ ไปนู่นละไปนี่ละ
หายไปไหนวันเนี้ย ไม่ตลกนะเว้ย
ไม่เจอหรอกพี่ บอกเลยต้องตาบอดเลย
เฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ไหนวะเนี่ย หาโคตรนานอะ
ไม่เจอหรอกซ่อนแม่งโคตรเนียนเลยไอ้เหี้ย ไม่เห็นจะบ้าอะไร
ไม่เห็นก็บ้าอะไรเราหาตั้งนานแล้วเนี่ย
โง่เด็กมาก ใบให้กูอยู่ที่เตียงนอน
เฮ้ยเตียงนอน เตียงนอนเหรอ
เตียงนอน
ไม่ใช่เตียงนี้แล้วเตียงไหนวะ ห้องข้างๆหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรวะเมื่อกี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องนี้ <laughs> เสียงอะไรวะ ตรงเตียงนอนเตียงไหนวะเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว มา ไปก่อน เขาดูไปส่งอ่ะ เดี๋ยวไปกิน รอเลยเลย หาเอามาเจอ
ก็มันมีแค่สองห้องที่มีเตียงอ่ะ หาห้องที่มีเปียโนด้วยเหรอ
ห้องเตียงเหรอเว้ย เตียงแสดงว่า
อะไรวะเนี่ย
ไปนอกไปไป
ไปห้องเก่าก่อน
ไอ้ตัด เดี๋ยวดิ
ไปห้องเก่าก่อนเตียงเหรอ เอ๊ะ อ้าว ไอ้ควายเอ้ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
ว่าแต่เมื่อกี้พี่พก
เอาตาพี่มั่งไปเจ๊ไปเจ๊เอาดาบมา เอาดาบมา
เดี๋ยวเก็บให้
เอาดาบใส่กล่อง เจ๊จะนับเด้อ
แป๊บนึง
นับเลยเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบไปเด้อ
พี่ควาย
เออ
ตก
เออ
โอ๊ยไม่น่าตายเลยเว้ย
ตาเค้กเป็นละมามาเปลี่ยนกัน ลงมาทางนี้ ข้างหลังนี้
ไหนวะ
นี่ขุดแกะอยู่นี่มีแกะอยู่นี่ลงมา
เอ๊ะ
อ่าตาเค้กเป็นเหมือนเดิม อ่าปิดไปเอาดาบเหมือนเดิม ไปนับสิบวิเหมือนเดิม อ่ะเหมือนเดิม วินาทีเริ่มเลย
เริ่มแล้วนะ เฮ้ย ทำไมหัวเราะ
สั่นสั่นเลยเลยเลย
ทำไมหัวเราะ แล้วเสียงมันมาจากไหนวะ เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะมันอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยประตูตรงนี้เปิด แต่ว่าต้อง แถวนี้แน่ กูเปิดไฟก่อน
อยู่ไหนวะ ไม่ซ่อนอยู่
กูแดกข้าวก่อนแม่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  กูจะแดกข้าวเอออันนี้คืออะไร มีประตูลับด้วย
ไปไหนแล้ววะ มึงชิปใส่กูแล้วคราวนี้มึงชิปหายแล้ว มึงชิปใส่กูใช่ไหม
ใช่
มีวันเห็นมึงหรอก เพราะคราวนี้กูอยู่ที่มืดที่สุดเลย หาไม่เจอมึง มึงไปอยู่ข้างล่างทั้งเตียเลย อ๋อรู้แล้วข้างล่างเตียงไหม ได้ข้างล่างเตียง หากูไม่เจอหรอก
หากูไม่เจอนะ
ใส่เอ้ย
เห็นไหมกูลงไปข้างล่างกูเทพ
เจ็บตายแล้วแม่งรู้ได้ไง มาตาพี่เป็น
วันนึงขอขอเล่นสักดอก
โอ้ย มึงเอามาเล่นสักดอกได้ไหมนี่พอใจอยากเทพ เร็วๆออกไป ไปนับสิบวิเลยกูหลับอยู่นี่
หลับตา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบเอาเลยเด้อ
เออ
กูเห็นมันสว่างดีอ่ะ
โอ้ย
เห็นมันวางซอสที่อยู่กูว่าใครอยู่ในนี้แล้วกูจำห้องนั้นได้ว่ามันไม่มีซอสด้วย ไปเช็คเป็นละ
เค้กไม่ มันไม่ มันก็ไม่มีทอสอยู่แล้วเปล่า
ใช่แต่ห้องนั้นไม่มีความสว่างเลยมันเป็นห้องฟ็อกซี่เค้กไปไหน เอากลับมาตรงเดิมดิ
กำลังจะกลับไป
ตรงแกะแดงตรงแกะน้ำเงินน่ะมาไปไหนของมึง วิ่งมาดิ
โอ๊ย
ลงมาไหม ข้าลงมา
โอ๊
โอ้ย
ย ก็จะตีเค้กทำไม
อ๋อลงมาเลยเลย เอออยู่เฉยๆมาตาตาเจ็บเป็น
โย
ไป ตาเค้กเป็นแล้ว
เอาดาบ
ดู ไปซ่อนซะ ดูด้วย
อืม
ประตูว่าปิดแล้วประตูเข้าไปแล้ว โอ้โอ้ come on come on oh my god Rain over rain over เออ เออเออเออเดินเข้าไปก่อนขวา ขวาแล้วประตูบ้านปิด
เอ๊ะอยู่ไหนนะเอ๊ะอยู่ไหนนะ
ทีนี้ตัวว่าแล้วก็
อยากจะเข้าไปเห็นนะ อยากที่เข้าไป อืมอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อย่าพี่โกง เจอแล้วต้องเจอเลยเว้ย อี โอ้ยอย่าขี้โกงไม่เอาแล้วไม่เล่นด้วยแล้ว
เล่นอยู่
ไม่เล่นแล้ว
เล่นอยู่
ไม่เล่น ไม่เล่นจะไม่เล่น
ฮะ หายกู
ไอ้ขี้โกง
ที่โกแรงก็ไปตีไม่โดน ดาบแม่งตีแรงๆเนี่ยไม่เจอกูดิ
ก็จะตีได้ยังไงแล้วพี่ฟงวิ่งอย่างผีมาเลย โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว วาย
ไปไป
พอแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันกับเรียนใหม่ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกด subscribe ด้วยเออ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 
ควายเอ้ย
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่ง เป็นคนแกะนี่ ลงมา ลงมา มึงมึงถ่ายยิ้มมึง ลามึงตายนะมึงกูกำลังขึ้นไปหามึง
โอ้ย
ไอ้สัตว์คนแก่จะบังกูมา อย่าเพิ่งเลิกถ่ายกูกำลังขึ้นไป กูรักมึง กูรักมึง อยู่ไหนวะ บอกลาท่านผู้ชมเลย จอห์นซีนา
แต่ละแต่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 
จอห์นซีนา จอห์นซีนา จอห์นซีนาเอ้ยเอ้ยเอ้ยพอพอพอบอกว่าตอนนี้ไปแล้ว
สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อ่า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 คิวเป็นร้อย
กูจะไม่เปิดให้มึง
อ่า
สำหรับวันนี้ก็